เหตุคนร้ายนะคะสองคนร้ายใช้ปืนอัดลมนะคะปล้นร้านทองที่ภูเก็ตค่ะกวาดทองคำกว่า100 บาทค่ะ
100 บาทเลยนะฮะถือว่ากวาดไปได้เยอะทีเดียวครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตนะครับก็ได้รับแจ้งนะครับเรื่องของเหตุ2คนร้ายนะครับใช้อาวุธปืนอัดลมนะครับบุกเข้าชิงทรัพย์ร้านทองยงชวนนะครับที่หมู่บ้านการเคหะหมู่ที่7ตำบลรัศดานี่แหละนะครับเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นี่เอง
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยได้ทองคำรูปพรรณไปจำนวนหนึ่งนะครับประมาณ100
ค่ะ
บาทอย่างที่บอกไป
โอ้โหแต่พูดถึงว่าภายในร้านเองถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะตามภาพก็จะมีการเซฟพอสมควรนะคะ
ครับ ครับ
มีเหล็กนะคะที่ทำบล็อกระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเป็นอย่างดีแต่ก็ยังไม่วายที่จะเกิดเหตุค่ะจากการสอบสวนในเบื้องต้นนะคะขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าของร้านทองดังกล่าวก็คือคุณสิรินันท์สิริกลวรกุลนะคะอายุ
ครับ
64 ปีแล้วค่ะเขาอยู่หน้าร้านคนเดียวนะคะก็
ครับ
เรียกว่าจู่ๆเนี่ยก็มีคนร้าย2คนค่ะใช้อาวุธปืนอัดลมนะคะเข้ามาภายในร้านแล้วก็ยิงใส่เจ้าของร้านเลย3นัด
ครับ ครับ
นะคะก่อนที่หนึ่งในนี้เนี่ยจะใช้ค้อนทุบกระจกนะคะที่มีเรียกว่าเป็นกระจกใสนะคะจนกระจกนี้แตกแล้วก็กวาดทองคำไปประมาณสักกว่า100
ครับ
บาทนะคะก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะขับรถจักรยานยนต์หนีไปทางบริเวณท่าเทียบเรือรัศดา
ครับ
นะคะซึ่งเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะคะหนึ่งในนี้เนี่ยก็สวมกางเกงลายพรางนะคะแล้วบางอีกคนหนึ่งก็คือสวมกางเกงยีนแต่ว่าใส่วิกผมอำพรางใบหน้าด้วย
ซึ่งคนร้ายเนี่ยก็หลบหนี โดยการขับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับไปจอดทิ้งไว้ที่จุดจอดรถของพนักงานแพปลาแห่งหนึ่งซึ่งห่างจากร้านทองที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณ1
ค่ะ
กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีสร้อยข้อมือทองคำตกอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ1 เส้นด้วยเนี่ยฮะคันนี้นี่เอง
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
นะครับ ที่บริเวณท่อไอเสียของรถก็มีรอยเลือดติดอยู่นะครับ
อ๋อนะคะ
ครับ
จากการตรวจสอบนะคะหลังจากนี้ก็ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พอได้รับเบาะแสบ้างนะคะก็ไปตรวจค้นอาคารที่พักคนงานพบว่าในห้องน้ำชั้นล่างของคนร้ายเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีการเอาอาวุธปืนอัดลมที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ
แล้วก็กางเกงรวมถึงผ้านะคะที่เปื้อนเนี่ยไปทิ้งซุกซ่อนไว้ด้วยนะคะนอกจากนี้บริเวณถนนด้านนอกซึ่งก็เป็นเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีนะคะชาวบ้านก็ยังไปเก็บวิกที่คนร้ายสวมใส่ใช้ก่อเหตุได้1อันนั่นเองค่ะ
ครับ นะครับผมซึ่งขณะนี้เนี่ยตำรวจเขาก็ได้ปิดล้อมแพปลาในพื้นที่หมู่ที่7ตำบลรัศดาทั้งหมดเลยนะครับเพื่อค้นหาตัวคนร้ายนะครับแล้วก็มีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปสอบถามข้อมูลคนร้ายจากชาวบ้านเพราะว่าคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ก่อนที่จะมีการก่อเหตุนะครับแล้วก็น่าจะรู้จักสถานที่ในบริเวณดังกล่าวเป็นอย่างดีนั่นเอง
ค่ะ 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 ค่ะ